มาปังที่ทำกับข้าวที่หุงอีหังน่ะ ฮะ หอยอีสังล่ะ หอยจุ๊บ นี่บ่าวปังเขาบอกว่ารักก็จุบไม่รักก็จุบได้นะครับคือจะแกงหอยนะครับ แล้วมนจะรู้ที่นี่ตอนเช้าน้องดื้นเขาทำกับข้าวแล้วทีนี้จะให้บ่าวปังเขาเป็นคนทำกับข้าวนะครับ ว่าเขาจะทำยังไงนะอร่อยหรือเปล่านะครับจะแกงให้มนกินตอนนี้ ตอนนี้เขาก็กำลังเอาก้นหอยออกก่อนสมมุติเราไม่เอาก้นหอยออกมันก็กินยากแล้วครับแล้วก็นี่คือเป็นหอย ในเมื่อวักขึ้นมาหลวนว่าจะอันยาวอ่ะ แล้วก็ปังเออเนี่ย นะ อืม หอยจุบออก แล้วเขาจะมีใบลักซูอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ครับทีนี้ก็บ่าวปังเขากำลังหั่นก็ตะไคร้นะครับแล้วก็จะใส่ตะไคร้ด้วยแล้วก็ อันนี้คือเลมอนนะครับเลมอนป่าแล้วเอาไปใส่ อ่าใส่แกงหอยนิดนึงแล้วก็จะไปใส่น้ำพริกหอยนิดนึงนะครับ แล้วก็จะเป็น หลอกลากชูนะครับ แล้วก็มันก็จะเอาแต่หลอกอย่างเดียวนะครับ จะใส่ ลงไป อืม แกงหอยแบบบ้านมนนะครับ <coughs> แกงหอยซาลอย อืม แล้วก็เพิ่มอีกกะเพิ่มอีกการซ้ำเสียเดี๋ยวว่าใส่หมดใส่ครึ่งให้ก็แล้วนั่น แล้วก็ใส่เนี่ยใส่ถั่วเน่าลงไปแล้วก็ ใส่ชูรสเกลือแล้วก็ขมิ้นครับ เนี่ยก็ใส่หลอกอันนี้ลงไปนะครับแล้วก็ผักกาดผักกี้เอาผักหมี่มันก็ใส่ลงไปเลย นี่นะครับ เออนั่นแหละ
ขิงกับไม่ซะ
จะใส่ล็อกกันนั่นแหละ ขิงก็ซอยใส่เลยเออใส่ขิงด้วยครับ อืม ใส่ขิงลงไป
อ่า
แล้วก็เออใส่เกลือใส่ชูรสใส่ถั่วเน่า
สมมติ
อืม นี่ครับถั่วเน่านะครับ อืมชูรส นี่จะใส่อีกนิดนึงก็เลยนะชูรสเนี่ยใส่เกลือน้ำอีกหน่อยนะ เออและ
อืม
ขมิ้น อืมได้แล้ว แล้วก็ตั้งกระทะเดือดๆแล้วก็เอาไปใส่ เอ้ยไหน หั่นลงนานๆหรอเออ เนี่ยก็ไม่ก็ที่นี่ก็ หั่นลงต้องเกียนคำเดียวก็
เนี่ยเนี่ย
เออ เลมอนป่านะครับนั่นไงเออป้อวะเอาผักผักพูดเสือแล้วว่าเออบีบเฉลย นี่ครับที่นี้ก็เอาจอมาคนๆๆๆเนี่ยก็ใส่ แกงหอยบ่าวป่างนะครับครั้งแรกกันบ้างเยอะ <laughs> อ่า เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับเราก็ค่อยใส่ อืม แล้วก็พามาปิดสักพักนึงนะครับถ้าหอยมันสุกนิดนึงเราแล้วค่อยเอาน้ำร้อนลงใส่ลงไปนะครับแต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะมากมายเนาะ อืม
อืมคั่วนะ
เนี่ยครับพี่น้องตอนนี้ก็มนก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับเอาน้ำร้อนนะ
เออกินนะ
ถ้าไม่ใส่น้ำร้อนลงมนก็กลัวมันคาวพอปังเอาไปไหนก็ไม่รู้ทำเสร็จแล้วก็ไปไหนไม่รู้เลยมนก็ต้องทำต่อ นี่ครับ จากนั้นก็ให้มันเดือดอีกนิดนึงนะครับหอยมันสุกง่ายอยู่แล้วเราก็ค่อยไป กินกันนะครับ
จริงอ่ะ
นั่นก็จะเป็นกระเทียมเผานะครับแล้วก็ แล้วก็จะมีพริกแห้งอ่าไปจี่ไปเผาด้วยนิดนึงแล้วก็มันก็ จะต้องเอามาทำน้ำพริกหอย น้ำพริกหอยใส่ผักลันเต้าอ่ะโห เบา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  นี่ครับ ใส่ลงไปในครก อันนี้ไม่ไหม้แบบนี้นะครับแต่ว่ามันก็จะทำแบบนี้ โอ้โหร้อนร้อนร้อนไม่มีใครตั้งกล้องให้เลยนะครับ อืม แล้วคิงทำอะไรไม่เลยค่ะ แล้วก็ได้ใส่ผักอันนี้ลงไปนั่นคือผักลันเต้านะครับ ใส่ลงไปในนี้อันนี้คือเป็นน้ำพริกหอยเนาะ หลังจากนั้นนะมนก็ จะเอาน้ำร้อนหอยใส่ใส่มาปังเหอะ จอมีอันนี้ อันนี้ก็มีคิ้วยักษ์ไปเลย นี่ นะครับ แล้วก็ตักน้ำหอยใส่ ตักไข่เยอะก็เลยน้ำหอยนั่น แล้วก็เป็นอันฉีดชิ้น อ้อมเอาสากตำตำนอกๆอยู่นะเอากวางปุ้นเอากวางปุ้น เออ นี่ เฮ้ยบีบมันนะเสือ สูงๆร้อยอัน อืมนั่นแหละไอ้ถ้าเป็นส้มมันโอเคนะครับพี่น้องเราไปกินกันที่นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
เออเออเสร็จเสร็จ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็หมดนี่คือน้ำพริกของหอยนะฮะที่ใส่ผักคลามเมื่อกี้นี่เนาะ นี่ อันนี้น้ำพริกหอยนะครับกับนี่ ของที่มองหันน่ะ นี่คือน้ำพริกหอยนะครับ อืม อ่ะ มากินกัน นี่คือหอยจุ๊บ อร่อยเราไม่ได้เสียงอะไร เสียงอยู่
บ่ว่านานเนี่ยบ่ได้
ฮะ ฮะกินละเสียงอยู่ เนี่ยฮะลองชิมดูฝีมือบ่าวปังเอ้ยนี่เป็นฝีมือของมนเปล่าคนละครึ่ง
Đó
อืม
cáiตั้ง
ไม่ใช่ปกหอย นี่หอยหอยนี่นานนะ อืม แล้วก็จุบไม่แล้วก็จุบนะครับ เงินก้มสามปากบนสิหล่อนจันเปิ่นมีนี่มันเป็นเต้นว่า
ใจนะ
อืม
อย่างจอยมาชนะยังมากินกับเขามันเป็นตลาดตาวัน อันนั้นลูกป้าอู้เขานั่นนะ
แล้วก่อนนะก็ก็
อืมทำไม เออ ใช่เนี่ยไม่กินหมดเว้ยนั้น
อัน ก็เขาแรงใจผู้จมนะ
อืม ไอ้บ่มีเกาหลีคือบ่ได้ลง
น้องก็อย่างมากนะ แต่ชอบบอกให้
คนหาวันเย็นไรมันเย็นไรบางปอกมันเย็นไรหนาๆมันก็ต้องกากไปกันกัน อืมทำได้แน่ๆครับ
อืม
ทำได้แน่ๆ
นะ
มันจะเจอฮะ
น้อง นี่ทำไมน้องป้าซื้อน้อง
อะไรสุดยอดอ่ะ อืม อืมอืม
คันที่ว่าอะไร
อืม เขาบอกว่ากินหอยเปลืองข้าวกินเหล้าเปลืองเงินนะครับ เงินไอ้พวกเงินพอหักเงินเงินก็หักเขาอ่ะ เกิดเป็นคนต้องรู้ต้องรู้จักคุณค่าของเงิน ก็หอยหน้าหรือมั้งเนี่ย
อืมยัง
หอยหอยงูเหลี่ยมป๊อบลงอ่ะ
อืมอืมพวกคนนี้เออ อืมเราตั้งนั่งใกล้เขาแล้ว
อืม
ชื่ออะไรกัน
อืม โอเคครับพี่น้องม้วนชีวิตคนไตต่างแดนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่อิ่มนะครับแต่ว่ากูคลิปมันยาวจนเกินไปนะครับมนก็ขอ กินจอแล้วก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ